สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะ อ่ะ แม่หมอจะไปในหัวข้อเนาะ คุณมันตัวท็อปที่มีแต่คนเมามอย อ่า เรามาดูเลย อุ้ย ตัวท็อปเรื่องอะไรจ๊ะ มันเป็นแค่ชื่อน่ะ <laughs> หมายถึงว่าแม่หมอก็ไม่ไม่รู้จะตั้งหัวข้ออะไรแหละ เออ ลูกดวงก็สามารถคิดหัวข้อให้แม่หมอได้เหมือนกันนะ อ่า เดี๋ยวแม่หมอแม่หมออ่านให้ แต่ว่าก็ต้องเอามาคิด คำพูดกับของแม่หมอนะ หมายถึงว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อน เออ หมายถึงว่าใครแบบอยากให้แม่หมอเปิดเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์มาได้เนาะ ถ้าแม่หมออ่ะ มันมันต้องอยู่ในจังหวะด้วยนะว่าช่วงนั้นแม่หมอสามารถพูดได้ไหม บางทีพลังงานอ่ะ มันไม่ใช่ว่าจะเปิดได้ ถ้าถ้าลูกดวงอยากจะดูขอพูดนะขอพูดแป๊บหนึ่ง ถ้าลูกดวงอยากจะอยากให้แม่หมออ่าน อ่า สิ่งที่ลูกดวงอยากรู้อย่างเงี้ย บางทีมันต้องอยู่ตอนอยู่ที่จังหวะ บางทีมันยังไม่ถึงจังหวะของของลูกดวงอ่ะ มันก็ยังอ่านไม่ได้นะ อืม นั่นแหละ จะพูดพูดเบอร์ไปปะ <laughs> ไม่ บางทีมันอยู่ที่แม่หมอด้วย ไม่ใช่ว่าแม่หมอจะอ่านได้อย่างนี้ตลอดนะ ลองไปสังเกตดิแต่ละคลิปอ่านไม่เหมือนกันนะ บางคลิปก็เครียดเชียว บางคลิปก็ยิ้มหัวเราะเชียว บางคลิปก็ตลกเชียว เห็นไหม มันอยู่ที่พลังงานด้วย อืม บางทีพลังงานเข้ามาตีกันแม่หมอก็มึนมึนหัว เออ อ่ะ ใบแรกเลยนะ คุณมันตัวท็อป ที่มีแต่คนเมามอย นี่อ่ะ ใบแรกจ้า ใบนี้นะ โอ้โห ตัวท็อปในเรื่องอะไรจ้า ตัวท็อปในเรื่องการเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนตัวเองใหม่ แต่คุณสังเกตไหม อันเนี้ยแม่หมอจำไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ของคนจีนอะ แต่เขาเป็นคนฉลาดนะ คนคนนี้ หมายถึงที่ที่ที่เป็นเหมือนคนจีน แม่หมอจำชื่อเขาไม่ได้ อ่า นั่นแหละ เขาแต่งตัวเหมือนมอมมอมโซมๆอย่างเงี้ย เหมือนเป็นคนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบว่า ดูแล้วไม่ไม่รวยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆนั่นมันคือภายนอกของเขาอะ แต่ข้างในเขาคือเขาเป็นคนที่ฉลาดมาก เป็นคนที่เก่งมาก แม่หมอเคยเคยอ่านประวัติเขาแต่แม่หมอจำชื่อเขาไม่ได้ นึกชื่อไม่ออก ถ้าลูกดวงนึกนึกออกก็บอกแม่หมอหน่อยเนาะ ชื่ออะไรนะแม่หมอชื่อจำชื่อไม่ได้จริงๆ เออ คนคนนี้นั่นแหละ เขาเป็นของทางจีนอะเออ เขาเป็นคนฉลาด เขาไม่เหมือนรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเลย เปรียบเสมือนตัวคุณนั่นแหละ คุณได้ไพ่เดอะฟูลใบแรกอะบ่งบอกเลยว่าคุณมันตัวท็อปในเรื่องอะไร ในเรื่องแบบ ไม่สนใจใครจ้ะ เป็นตัวของตัวเองจ้ะ อยากทำอะไรทำจ้ะ ประมาณนี้ อ่า ตัวท็อปในเรื่องนี้ เขามามอยเรื่องนี้แหละจ้ะ เรื่องที่คุณแบบ ไม่แคร์ใคร เหมือนไปเริ่มต้นใหม่แล้ว แล้วเขาอาจจะมองว่าคุณไปเริ่มเนี่ย มัน มันไปไม่ได้ดี เพราะไพ่เนี่ยมันเหมือน เหมือนแต่งตัวไม่ดีเนาะ คุณอาจจะออกมาจากที่เก่าแล้วอาจจะตกงาน บางคนอาจจะตกงานใช่ปะ คนอื่นมองว่าคุณตกงานแต่ไม่ใช่จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไป เออ เดี๋ยวเรามาดู เพราะแม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณมัน มันเด่นอะ คุณมันเก่งอะ คุณเป็นคนที่ ไม่ ไม่อวด ตัวเองอะ ไม่อวดความเก่งของตัวเองอะ เหมือนไพ่ใบเนี้ย คนคนนี้เขาไม่อวดความเก่งของเขานะ อืม แต่เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมารู้ทีหลังอ่ะเข้าใจไหมอ่ะต่อ ใบนี้อุ้ยมันอยากออกมาเลยจ้ะ Devil เห็นไหม คุณน่ะ ถึงคุณจะเป็นสมมติ อันนี้สมมตินะ สมมติคุณจะแต่งตัวแบบดูไม่หล่อหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะมีคนมาหลงเสน่ห์คุณนะ แม้แต่คุณแต่งตัวอย่างเงี้ยมันมีแบบสองแบบ แม้แต่คุณแต่งตัวแบบเนี้ย มันมีคนหลงเสน่ห์คุณ แล้วก็มีบางคนไม่ชอบคุณด้วย เพราะไพ่ Devil ขึ้นมา คุณเป็นคนมีเสน่ห์จากภายในไม่ใช่ภายนอก คุณเป็นคนเก่งจากภายใน บางคนนี่แย่งตัวคุณเลยนะ เห็นคุณแต่งตัวซมซ่อแบบนี้นะ มันมันแค่การแต่งตัว แต่ความฉลาดของคุณอ่ะ มันมันสามารถทำให้คุณมีเงินอ่ะ อ่า เหมือนเขาแย่งตัวคุณไปทำงานอ่ะ ประมาณอย่างนั้นนะเพราะไพ่ Devil ขึ้นกับตัว The Fool แม่หมอมองอย่างนี้เลย จริง เพราะว่าไพ่ Devil เนี่ย มันมีคนไม่ชอบคุณ แล้วก็มีคนที่หลงเสน่ห์คุณ อาจจะเป็นคนที่เขาเขามองไม่เหมือนค่ะ เหมือนเหมือนคนอื่นอ่ะเขาอาจจะมองเห็นด้านความเก่งของคุณจากจากรูปลักษณ์นี้ เข้าใจไหมอ่า นั่นแหละ ประมาณอย่างนั้น อ่า เมาส์มอยเรื่องอะไรจ้ะอุ้ยเรื่องนี้เลยจ้ะ ตัวท็อป เผลอๆคนที่เมาส์มอยคุณเนี่ย <laughs> ก็คืออีกคนที่มันไม่ชอบคุณนั่นแหละ เพราะมันมีไพ่ Devil อ่า มันมีคนไม่ชอบคุณอิจฉาจ้ะหมั่นไส้จ้ะ อาจจะหมั่นไส้ที่ออกมาจากงานเก่าก็ได้ เข้าใจไหมเพราะใบแรกขึ้น The Fool อ่ะใบนี้นะ อะไร เก้าเหรียญ อู้ เห็นไหม จริงด้วย มันหมั่นไส้คุณ คุณไม่ได้ซมซ่อแบบที่เป็นใบแรกเนี่ย คุณไม่ได้ดูจนเหมือนใบแรก อันนี้อันนี้พูดอาจจะพูดแรงไปนิดนึงอย่าว่าแม่หมอนะ คุณรวยจ้า คุณซ่อนเอาไว้จ้า เคยได้ยินอันนี้ไหมอะไรนะ อะไรนะ อะไรอะไรห่อทองนะ เออ นั่นแหละแม่หมอนึกไม่ออกอีกอ่ะนั่นแหละ เออ ผ้าคีริ้วห่อทอง เออ คุณน่ะมันคือผ้าคีริ้วห่อทอง ไอ้พวกที่อิจฉาคุณคือมันรู้ว่าคุณน่ะมี คุณน่ะรวย คุณน่ะดีชีวิตคุณมีความสุขประสบความสำเร็จ ตั้งแต่ออกมาจากพวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วแต่เป็นคนไม่แต่งตัวเฉยๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ไปอวดไม่ชอบอวดประมาณอย่างนั้น อ่าแม่หมอมองงี้นะ มันมีคนไม่ชอบคุณนะจ๊ะเออคนที่เมาส์มอยคุณนั่นแหละ อ่ะต่อมาดูซิมีอะไรอีก <laughs> เดี๋ยว อะไรของแม่หมอเนี่ย โอ้ยสับไพ่อะไรก่อน เฮ้ย ตั้งสติ บอกตัวเองแล้วดึง อ่ะ ต่อจ้ะ มาใบนี้ โอ้โหคิงครับ เออไม่ใช่ไม่ใช่ นักรบครับไงการสู้ฝ่าฟัน คุณเป็นคนที่เก่ง คือคุณน่ะออกมาจากที่เก่าเนี่ยคุณสู้นะ บางคนเนี่ยทำอะไรเยอะมากเลยกว่าจะสำเร็จอะ แต่แม่หมอมองว่าตอนนี้ชีวิตคุณอยู่ใน เหมือนเหมือนเหมือนมีความสุขแล้วอะมีความสุขกับชีวิตอะ บางคนอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากนะแต่ว่า มัน มันอยู่ได้มันมีความสุขแล้วก็มันมี มันมีคนที่รักคุณอะคุณเจอบางคนเนี่ยเจอคนที่รักคุณเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเป็นคู่รักนะอาจจะเป็นคนที่สมมติคุณไปค้าขายเงี้ย หรือคุณไปทำงานที่อื่นอย่างเงี้ย เขาอาจจะชอบคุณอะเออมันมีนะมันมีคนชอบคุณ อ่าเพราะอะไรเพราะเขาเห็นพลังงานของคุณอะเขาเห็นว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีความสามารถอะไม่ใช่แบบนี้ อ่าเข้าใจไหมอืมประมาณอย่างนั้นอ่ะต่อ อุ้ยตัวท็อปเลยจ้ะ จะไม่ท็อปได้ไงอะ ชื่อเสียงของคุณบางคนเขาอาจจะไปพูดว่าคุณไม่เก่งอย่างงู้นอย่างนี้แต่จริงๆอ่ะพอเอาเข้าจริงๆอ่ะพอมันรู้ตอนหลังอ่ะเอ้า คุณมันเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองนี่นาอืมประมาณอย่างนั้นน่ะ อืมถึงจะมารู้ตอนหลังว่าโอ้เสียเสียคนดีๆไปแล้วประมาณอย่างนั้นอืมอ่ะใบนี้ เห็นปะ นักรบครับนักรบเหรียญเห็นไหมต่อสู้ฝ่าฟัน เก่งในเรื่องสติปัญญาด้วยเก่งในเรื่องความสามารถ เป็นคนที่ไม่ชอบแต่งตัวหรอก เป็นคนที่แบบว่าจะใส่อะไรก็ใส่อะไรเงี้ยเหมือนไพ่อันเนี้ยนักรบเนาะนักรบก็จะแต่งตัวเหมือนมีองค์หน่อยเนาะแต่อันเนี้ยไม่เหมือนกันนะ ตัวคุณเป็นคนที่รักอิสระเวลาทำงานหรือไปทำงานที่ไหนคุณก็จะเหมือนเป็นคนที่รักกฎ แบบว่าเขาให้ให้ใส่ชุดอย่างนี้คุณก็จะใส่ตามนั้นคุณจะไม่แหกกฎอ่ะเออตัวคุณจะเป็นแบบนี้ อ่าแล้วแถมเป็นคนที่ขยันมากขยันในการทำงานมากไม่เกี่ยง อืมจะงานหนักงานเบามาเถอะจ้ะประมาณนี้นี่คือตัวคุณอ่า คุณเป็นตัวท็อปเลยจ้ะอ่าบางคนเนี่ยท็อปในเรื่องการสู้เนี่ยแหละสู้งาน อ่าสู้ในเรื่องความคิด คนอื่นเนี่ยอาจจะทำอะไรไม่ได้แต่คุณสามารถทำได้ สมมุติว่าคุณไปทำงานที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ปะ คนอื่นแก้งานมาหลายรอบแล้วแก้ไม่ได้สักทีพอมาให้คุณแก้นะครั้งเดียวคุณแก้ได้เลยนี่คือตัวคุณ อืมอ่ะต่ออุ้ย โอเค มือไม่เหมาะแรงไว้ปะ อ่ะ ต่อไปจ้ะดูซิมีอะไรอีก อุ๊ยใบนี้นะเหมือนยากออกไพ่อะไรโอ้โห คุณดูไพ่คุณนะใหญ่นะจ๊ะใบสุดท้าย King Sword ไม่ใช่ King Sword King ไม้เท้า อืม King ถือไม้เท้า ฉลาด รักล้ำลึก เป็นคนที่ฉลาดแบบ เขาเรียกอะไรนะคมในฝัก อ่าฉลาดจาก จากข้างในฉลาดจากสิ่งที่รู้ฉลาดจากสิ่งที่ทำมาฉลาดจากสิ่งที่เคยเรียนรู้มาประมาณอย่างนี้ อ่าตัวคุณอะ เป็นคนฉลาดในด้านนี้ บางคนเนี่ย เป็นคนที่เหมือนต้องต้องไปช่วยงานเจ้านายด้วยนะแบบว่า อ่า คล้ายๆพวกอะไรนะ ที่ปรึกษา อ่า คุณบางคนอาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับที่ปรึกษาก็ได้นะ อ่า ใช้ความคิดเกี่ยวกับคำพูดอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน อ่า แม่หมอมองงี้นะ คือคุณมัน มันไม่เหมือนไพ่ใบแรกอะ คุณสังเกตไหม อ่า คือคนที่เขารู้ว่าจริงๆแล้วคุณเนี่ย เป็นคนที่เก่งอะ คนที่เขารู้เขาก็อยากแย่งตัวคุณอะ เออ ส่วนคนที่ไม่รู้ก็คือไอ้พวกที่เมาท์มอยกันนั่นแหละ <laughs> หรือจริงๆมันอาจจะรู้ก็ได้แต่ไม่ยอมรับ อ่า ไม่ยอมรับความสามารถของคุณ ไม่ยอมรับในความเก่งและแกร่งของคุณ อ่า เออ คุณมันเก่งและแกร่งอยู่แล้วจ้า คุณดูไพ่คุณดี นักรบขึ้นสองใบติดกันนะ แถมยังอีตัวคิงถือไม้เท้าอีกอ่ะ อืม อ่ะต่อ ใบที่สอง เอ้ย แถวที่สองนะจ๊ะ ใบแรก อุ้ย เซเว่นครับ อืม ขึ้นกับตัว The Fool แม่หมอมองว่าคุณเลือกเส้นทางที่ถูกต้องแหละ คุณเลือกงานที่เข้ากับคุณแหละ คุณเลือกทำในสิ่งที่คุณอยากทำ คุณเลือกถูกต้อง แล้วคุณเจอ คุณทำได้หลายอย่างอะ เหมือนไพ่ใบนี้นอนฝันเนี่ย ก็คือพูดถึงการที่ฝันนี่ก็หมายถึงว่าการ การที่ลงมือทำแล้วสำเร็จได้เหมือนกันนะ เหมือนไพ่ใบนี้มันเหมือนนอนฝันเนาะ เออ ตัวคุณอาจจะฝันในสิ่งที่คุณอยากสำเร็จ คุณฝันถึงบ้าน ถึงการมีรถ อ่า ถึงงานที่แบบว่ามีเงิน ถึงงานที่แบบว่าทำ ทำรายได้เยอะๆอะไรเงี้ย แต่แม่หมอมองมันฝันแสดงว่ามัน มันดีนะ มันเป็นฝันดีอ่ะ อ่า เพราะไพ่เนี่ยสังเกตไหมมันมี ปะการังมีเงินมีอะไรเงี้ย แสดงว่าคุณฝันดี แสดงว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันสำเร็จแล้ว ในบางคน บางคนอาจ อาจจะกำลังจะสำเร็จ เออ จะพูดง่ายๆก็คือตัวคุณสบายอ่ะ สบายแล้วอ่ะ พูดง่ายๆ เออ คำนี้เลยสบายแล้ว ไม่งั้นจะไม่เป็นตัวท็อปให้คนอื่นเมาท์มอยแล้วนะจ๊ะ ถ้าคุณไม่สบายอ่ะ บางคนอาจจะอยู่บ้านเฉยๆด้วยซ้ำ ไม่ได้ทำอะไรเลย หรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับอยู่บ้านก็ได้นะ เพราะใบนี้มันเหมือนนอนอยู่ อยู่ที่บ้านเนาะ อืม นั่นแหละ แม่หมอมองนะ เพราะมันเป็นเจ็ดถ้วยด้วย อ่า อ่ะต่อ ดูซิแล้วมีอะไรอีกจ้ะ <laughs> โอ้ย เปรี้ยว เดี๋ยวก่อน แม่หมอนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ อ่ะ ใบนี้จ้ะ มา โอ้โห ควีนเหรียญ เห็นไหมแม่หมอบอกแล้ว ฝันดีจ้ะ เห็นไหม ฝันดีก็ได้ในสิ่งดีๆ คิดดี พูดง่ายๆก็คือคิดดีนั่นแหละ คิดดีก็จะได้ในสิ่งดีๆ ร่ำรวยแล้วจ้ะ ในบางคนอาจจะได้เงินหรือมีคนเอาอะไรมาให้คุณก็ได้นะ แม่หมอมองนะ คุณสังเกตไหม ควีนเหรียญอันเนี้ย โอ้โห ดูแต่งองค์ทรงเครื่องดิ ร่ำรวยนะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ <laughs> คุณดู คุณเหมือนเป็น อ๋อ ลาลาราชินีที่แบบว่า ร่ำรวยอ่ะดูดูดูร่ำรวยอ่ะเออดูมีดูคุณเหมือนเป็นคุณนาย คนที่เมาท์มอยเขาอาจจะพูดว่าคุณตอนนี้คุณดูดูดีขึ้นก็ได้นะอ่าดูเป็นเหมือนคุณนาย ดูเป็นคุณหนูดู อาจจะแต่งตัวบางคนอาจจะเปลี่ยนการแต่งตัวก็ได้นะแม่หมอมองงี้นะอ่าบางคนอาจจะแต่งตัวเก่ง อาจจะไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนมหรอกแต่ว่ามันดูแล้วมันเหมือนรวยอ่ะมันดูแล้วมันเหมือนแบบว่า มีอ่ะเออเป็นคนมีพลังอ่ะเออมีมีอำนาจอ่ะประมาณอย่างนั้นอืมอำนาจในในด้านการเงินนะอืม อ่ะต่อ ดูสิแล้วมีอะไรอีก เหมือนเหมือนคอแม่หมอเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวจะมีลูกดวงมาว่าแม่หมออีกไหมเนี่ย อย่าว่าแม่หมอนักเลยแม่หมออ่านอ่านบางคอมเมนต์แล้วแม่หมอก็ เออ พูดไม่ออกอ่ะต่อไป Two Cup อืม Two Cup ขอเรียงไพ่แบบหนึ่ง Two Cup นี่โอ้ยดู เหมือนขอเอาเอาเอา cup เนี่ยมาขออะไร ขอพระจันทร์เหรอหรือว่าขอน้ำหรือว่ายังไงเนี่ยเออแม่หมอมองงี้ Two Cup คุณอาจจะได้เจอ เอ่อ partner หรือเจอคนที่มาช่วยงานคุณก็ได้นะขึ้นกับตัวเก้าเก้าเหรียญด้วยแล้วก็ตัว Queen เหรียญได้หรือ คนที่จะเข้าเออมันมีของใครไม่รู้นะอันนี้พลังงานใครไม่รู้นะ มีบางคนจะเจอคนรู้ใจนะจ๊ะอ่าแล้วคนรู้ใจคนนี้ร่ำรวยนะจ๊ะคุณอาจจะไม่ได้ร่ำรวยด้วยตัวเองก็ได้คุณอาจจะร่ำรวยจากคนคนนี้แหละหรือคุณอาจจะเจอเจ้านายที่ดี สมมติคุณไปทำงานที่ใหม่อันนี้สมมตินะ คนคนนี้เขาจะ support คุณคนที่เขาดูมีอำนาจอะดูมีมีอำนาจมีเงินอะอ่า คนนี้เขาจะคอยช่วยเหลือคุณ เป็นได้ทั้งคนที่เด็กกว่าและ และคนที่เป็นผู้ใหญ่ มันจะมีอยู่สองคนที่มาช่วยเหลือคุณไม่ใช่ว่า คุณจะจะเจอทั้งสองคนนะคุณอาจจะเจอเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้มันแล้วแต่คนนะมันแล้วแต่ดวงคนแต่คุณจะเจอคนคนนี้มา support คุณ อาจจะไม่ได้ support เรื่องเงินอาจจะ support เรื่องงานก็ได้ แต่มันมีบางคนอาจจะ support คุณเรื่องเงิน อ่าหรือคุณไปทำงานที่ใหม่เจ้านายอาจจะให้เงินเดือนคุณเยอะก็ได้นะอ่าประมาณนี้นะอ่ะต่อ ดูสิอุ้ยตัวท็อปจ้ะมีแต่คนต้องการนะ อืมมีแต่คนต้องการตัวจ้ะประมาณนี้ ใบนี้จ้ะมา หก swords อืมขึ้นกับไอตัวนักนักรบครับ แล้วขึ้นกับไอตัว อะไรนะ Two Cup ด้วย แม่หมอมองงี้นะ หก swords เนี่ยมันมันหกเนี่ยมันหมายถึงการทิ้งแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนตั้งดาบสู้ ตั้งตั้งดาบเพราะเพราะ sword คือดาบเนาะตั้งดาบสู้ คุณสู้นะ คุณสู้นะอะไรที่แบบเข้ามาไม่ดีเนี่ยขึ้นกับไอตัวนักรบครับด้วยอ่ะ คุณเป็นคนฉลาดในด้านความคิดอ่ะคุณเอาเอาความคิดคุณสู้ด้วยในบางคน หรือถ้าพูดในเรื่องงานเนี่ยคุณทำงานอะไรเนี่ยงานคุณเนี่ย คุณสู้เขาได้นะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนไม่กลัว อะไรที่คุณสู้ไม่ได้คุณจะไม่สู้ แต่ถ้าอันไหนที่คุณคิดว่าคุณสู้ได้ คุณจะสู้จนแบบวินาทีสุดท้ายเลย นี่คือตัวคุณนะ อ่ะนี่คือแม่หมอมองแบบนี้ อ่ะดูต่อ อ่ะคุณมันตัวท็อป ท็อปในเรื่องอะไร ไม่ไม่ไม่เกรงกลัวจ้ะ แถมยังมี back ดีด้วยนะบางคนมี back ดี อ่ามีเจ้านายดี มีคนที่ support ดี หรือจะพูดไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ Queen Queen เหรียญเนี่ย อ่าแม่หมอมองอย่างนี้นะ Queen เหรียญอาจจะเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เนี่ย แล้วก็ King เนี่ย อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณก็ได้นะ เพราะขึ้นกับตัวสอง cup ด้วย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เขาชอบคุณนะ หรือบางคนอาจจะเจอคนที่ชอบ อืม มันเป็นพลังงานรวมต้องพูดกว้างๆนะ เออ อ่ะต่อ ต่อมีอะไรอีกจ๊ะ ใบนี้นะ สองไม้เท้าขึ้นกับอีตัวนักรบเหรียญแหมสองไม้เท้า คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบย่ำอยู่กับที่ ไม่ชอบทำอะไรเดิมๆเนาะ คุณเป็นคนที่ชอบแบบมีเป้าหมายเหมือนคุณเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต แล้วคุณเป็นคนที่สู้ขึ้นกับตัวหกสอดด้วย เป็นคนที่สู้ฝ่าฟัน แล้วตัวคุณจะสำเร็จบั้นปลายชีวิตคุณนะ คุณจะอยู่แบบ บางคนอาจจะมีคู่ บางคนอาจจะไม่มีคู่อยู่คนเดียวนะ อ่า แต่อยู่ของคุณน่ะ คุณอาจจะอยู่กับตัวเองนี่แหละ อยู่จนวันสุดท้ายของคุณน่ะ คุณได้สองสองไม้เท้าอ่ะ ชีวิตคุณมันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ชีวิตคุณมันนำคนอื่นไปหนึ่งก้าวแล้ว แม่หมอมองอย่างนี้นะ เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่ฝ่าฟันมาด้วยตัวเอง สู้มาด้วยตัวเอง ทิ้งอะไรที่ไม่ดีออกมา คุณไปเจอคนที่ดีแล้วมีคน support คุณ ถ้าพูดในเรื่องศักดิ์สิทธิ์อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีท่านคอย support มีมีองค์ผู้หญิงกับองค์ผู้ชาย แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อ่า หรือมีบางคนอาจจะมีทั้งสององค์ที่ดูแลคุณ อืม การที่คุณก้าวไปข้างหน้าเนี่ย อาจจะเป็นท่านทรายมาให้คุณก็ได้นะ อ่าแม่หมอมองอย่างนี้นะ เพราะมันขึ้นกับไอ้ตัวนี้ด้วย อยู่แถวสองด้วย อืม อ่ะต่อ ดูซิเรามีอะไรอีกจ้ะ ใบนี้นะ ใบนี้ ใบนี้จ้ะ เด็กถือถือดาบ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบเนี่ยมันบ่งบอกถึงตัวคุณ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแน่ๆแล้วเป็นคนที่ชอบอ่าคิดว่าจะทำคุณก็จะทำคุณจะไม่ล้มเลิกความคิดของคุณเป็นอันขาด แล้วแม่หมอมองขึ้นกับไอ้ตัวสองไม้เท้าด้วย คุณคุณทำแหละ อ่า แต่อย่า อย่าเขาเรียกอะไรนะ อย่า อย่าให้มันผิดพลาดนะ อย่าไว้ใจนะ คือคุณได้บทเรียนมา เพราะมันมีตัวหกหกสอดคุณอาจจะได้บทเรียนบางสิ่งบางอย่างมาจากคนเก่าๆก็ได้ แต่คุณอย่าลืม มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด ถ้าคุณทำอะไรโดยที่แบบว่า มั่นใจมากๆอ่ะ มันอาจจะมีคนหมั่นไส้คุณได้ เหมือนเหมือนอย่างที่แม่หมอบอกคุณเป็นตัวท็อป ไม่งั้นน่ะ คุณจะไม่ได้เป็นตัวท็อป แล้วอยู่คุณอยู่ในกลุ่มคนที่เขาเมาส์มอยกันน่ะ คุณมันต้องท็อปแค่ไหนล่ะ ท็อปในเรื่องการก้าวไปข้างหน้าแถมยังมีเบื้องบนอยู่ด้วยแถมบางคนเนี่ย ถ้าไม่มีเบื้องบนอาจจะมีคน support คุณที่เขามี power อ่า ที่เขาใหญ่กว่าคุณ บางคนอาจจะเป็นเจ้านาย บางคนอาจจะเป็นแฟนก็ได้ หรือเป็นเพื่อนก็ได้นะ อ่ะ มันแล้วแต่คนนะ เออ แม่หมอมองงี้นะ อ่ะ ต่อ ตัวท็อปจ้ะ ไม่ท็อปได้ไงอ่ะ อ่า ไม่แน่จริง ทำอะไรคนเดียวไม่ได้นะจ๊ะ ไม่แน่จริงไม่ก้าวออกมานะจ๊ะ อ่า เหมือนใบแรก ไพ่ The Fool แถวบนนะเห็นไหม ไม่แน่จริงไม่ออกมาจ้ะ ในบางคนออกมาเนี่ยยังไม่คิดเลยว่าจะไปทำอะไร แต่ว่าอยากออกมาแล้ว เพราะทนอยู่กับสังคมไม่ดีไม่ได้ ทนอยู่กับสังคมเมาท์มอยไม่ได้ <laughs> ประมาณนั้น ไม่อยากเป็นพวก พวกเมาท์มอยอ่ะ เออ ประมาณอย่างนั้นนะ อ่ะ ต่อ ใบนี้นะ ใบนี้อีกสองใบนะ อุ้ย สามเหรียญนะ ยิงธนูแล้วเห็นไหม ยิงเอาเหรียญแล้ว มุ่งเป้าไปข้างหน้าเลยตอนเนี้ย ชีวิตคุณอ่ะ อ่า คุณจะได้ทำงานร่วมกับใครบางคนที่ แถมยังขึ้นกับตรงนี้ด้วยนะ กับใครบางคนที่เขาชอบคุณ หรือพูดง่ายๆ กับใครบางคนที่เขามีพลังงานคล้ายๆกับคุณน่ะ คุณจะได้ร่วมงานกับคนนี้แล้ว งานอันนี้นะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เหมือน เหมือนการยิงธนูเนี่ยมุ่งเป้าเห็นไหม ยิงไป ถูกต้องแล้ว ถูกแล้วว่าอันนี้แหละ งานของฉัน อันนี้แหละเงินของฉันประมาณอย่างเงี้ย ยิง ยิงสอยเงินอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว ไม่บอกพูดผิดปะ ยิงเอาเงินอ่ะ เออ ประมาณนี้ สอยเงินอะไรก่อน โอ๊ย แม่หมอ <laughs> อ่ะ ต่อ อุ้ย ไอ้ แหม ไพ่นี่นะ มันก็กวนแม่หมอจริงๆ เฮ้ย อ่ะ วิ ใบนี้ออกมา มันตกออกมานะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อน Seven Wands เห็นไหม การเลือกการสู้กัน คุณตั้งใจจะทำอะไรคุณทำเลยนะ มีคนหนุนหลังคุณอยู่แล้ว คุณมีคนอยู่ข้างคุณ คุณมีคน support ดูแลคุณอะ คุณไม่ต้องกลัว ใครจะรังแกคุณจะอะไร เขาทำอะไรคุณไม่ได้จ้ะ เพราะมีคนคอยช่วยเหลือคุณขึ้นไก่ตัวนี้ด้วย สามเหรียญ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกถึงมีคนขัดแข้งขัดขาคุณแน่นอน คุณจะ คุณออกมาแล้วแต่มันก็ยังจะเจอคนขัดแข้งขัดขาหรือคนที่ไม่ชอบคุณตามติดชีวิตคุณหรือ หรือคือไอ้คนเก่าๆในชีวิตคุณนั่นแหละ อาจจะเห็นคุณไปได้ดีแล้วไม่ชอบก็มาขัดแข้งขัดขามากวนคุณ อย่างเงี้ยเข้าใจไหมเออ ไม่ต้องกลัวจ้ะ คุณมี back ดีอยู่แล้ว back คุณใหญ่มากด้วย ถ้าพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ท่าน ท่านสององค์นี้ดูแลคุณดีมาก ท่านเป็น เป็นเหมือนพ่อหรือแม่ของคุณเลย คุณ คุณมักจะเรียกท่านว่าพ่อแม่หรือปู่หรือย่า คุณจะเรียกท่านแบบนี้ อืม ไม่ต้องกลัว มีแบ็คดีไม่ต้องกลัวจ้ะ แต่ถามว่าคุณ คุณมีความกลัวไหม คุณไม่มีความกลัวนะ เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่ เหมือนคมในฝัก อ่า มันผ้าคีริ้วห่อทอง ฉลาดอะเออ ไม่มีใครรู้ คือเขาดูรูปลักษณ์คุณข้างนอกเนี่ยเขาคิดว่าคุณไม่ฉลาดพูดง่ายๆนะเขาคิดว่าคุณไม่ฉลาดแต่จริงๆ เขามองคุณผิดอ่ะ บอกเลยเออนี่คือตัวคุณจ้ะ อันนี้ก็จบแล้วเนาะ คุณมันตัวท็อปในเรื่องอะไร เรื่องนี้เลยจ้ะอ่ามีแต่คนเมาท์มอยนะจ๊ะเออ ตัวท็อปในเรื่องแบบมีคนคอยเป็น back คุณด้วย คุณมี back นะจ๊ะ back คุณใหญ่ไม่เบาด้วย บอกเลย อ่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หมอ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ส่วนใครที่ support ค่าครูแม่หมอเนาะ แม่หมอก็ขอบคุณมากๆนะคะอ่าสิ่งที่ให้แม่หมอมาก็ขอคุณได้รับกลับไปมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ